คุณเคร้อยล้านท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นนักธุรกิจนะที่เคยปล่อยงูกลางถนนบ้างเอาน้ำแดงราดตัวเองกลางถนนบ้างแล้วก็ถือพระบรมรูปฉายาลักษณ์บ้างก็ที่เดินเดินทั่วๆไปเนี่ยนะล่าสุดได้โพสต์ผ่าน Facebook ตัวเองถูกตำรวจเมืองมุมไบประเทศอินเดียจับกุมในข้อหาก่อความวุ่นวายขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยไปเมืองหลวงก็เมืองนิวเดลีเมืองหลวงของประเทศอินเดียเจ้าตัวท่านผู้ชมนะฮะหลังจากถูกจับเนี่ยก็ยื่นเงินสดประกันตัวนะจำนวนเนี่ยเจ็ดแสนรูปีก็คิดเป็นเงินไทยประมาณสัก สามแสน บาทแต่สรุปสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ประกันตัวเพราะเห็นว่าพฤติกรรมและการโพสต์ข้อความเนี่ยประกาศในที่สาธารณะต่างๆเนี่ยในมหานครมุมไบเนี่ยเข้าข่ายการกระทำผิดแบบซ้ำซากในตัวบทกฎหมายแห่งมหานครรัฐมุมไบประเทศอินเดียโดยคาดว่าคุณเคร้อยล้านเนี่ยจะถูกคุมขังอยู่ประมาณสักสามเดือนเศษที่เรือนจำมหานครมุมไบก็อัปเดตคร่าวๆสำหรับข่าวคุณเคร้อยล้านนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ